สวัสดีครับสำหรับบทนี้นะครับบทนี้เราจะมาทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับ LCD กัน อย่างอย่างละเอียดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะครับอย่างละเอียดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งทำยังไงนะครับ เราก็มาดูวงจรนะครับวงจรจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีขา E กับขา RS ก่อนนะครับแล้วก็มีขาข้อมูลนะครับแปดขานะครับ ขาข้อมูลนะครับแปดขานะครับของ LCD นะครับ แปดขาขาข้อมูล นะครับทีนี้เนี่ยข้อมูลของ LCD นะครับมีอยู่สองประเภทนะครับข้อมูล เอ่อของ LCD นะครับทั้งแปดขาเนี่ยนะครับเวลาเราส่งเอ่อ logic ออกมาทั้งแปดขาให้ LCD รับรู้เนี่ยนะครับข้อมูลตรงจุดนี้มีอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือข้อมูลประเภทคำสั่งนะครับ ประเภทแรกก็คือ ประเภทข้อมูลที่เป็นชุดคำสั่ง นะครับ ประเภทที่สองนะครับ ประเภทที่สองก็คือเป็นข้อมูลที่จะแสดงผลนะครับประเภทที่สองก็คือเป็นข้อมูลที่จะแสดงผลว่าจะให้มันแสดงอะไรออกมาใน LCD นะครับอย่างเช่นว่าหนึ่งเลขหนึ่งเลขสองเลขสามหรือไม่ก็ตัว A ตัว B ตัว C นะครับนี่คือข้อมูล ประเภทที่สองนะครับก็คือเป็นข้อมูลที่จะแสดงผลนะครับเราก็ส่งออกมานะครับว่าจะให้มันแสดงผลอะไรนะครับ นี่คือข้อมูลประเภทที่สองนะครับทวนอีกครั้งนะครับประเภทแรกก็คือข้อมูล ประเภทคำสั่งนะครับข้อมูลประเภทคำสั่ง สั่งอะไรนะครับสั่งให้มันโชว์ cursor หรือไม่โชว์ cursor เป็นต้นนะครับหรือไม่ก็สั่งบอกให้มันบอกว่านะครับ LCD ของเราเนี่ยเป็นแบบสองบรรทัดนะครับอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนะครับสั่งมันว่าเอาแบบสองบรรทัดนะครับเอาแบบโชว์ cursor หรือไม่โชว์ cursor เหล่านี้เป็นต้นนะครับปิดหรือเปิดจอ LCD อย่างนี้เป็นต้นนะครับเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนะครับ ทีนี้นะครับข้อมูลเรารู้แล้วนะครับว่ามีอยู่สองประเภทก็คือข้อมูลประเภทคำสั่งกับข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับทีนี้ LCD มันจะแยกแยะได้อย่างไรว่าข้อมูลไหนเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งหรือข้อมูลไหนเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับมันแยกแยะได้อย่างไรมันแยกแยะได้โดยนะครับขา อาร์ เอส ของมันนะครับซึ่งต่ออยู่กับพอร์ตที่สามขาเจ็ดของอะไรครับของไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับมันจะแยกแยะว่าจะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งหรือข้อมูลประเภทแสดงผลแยกแยะได้อย่างไรแยกแยะโดยขา อาร์ เอส ของมันนะครับแยกแยะโดยขา อาร์ เอส ของมันนะครับ ถ้าขา อาร์ เอส มี logic เป็นศูนย์นะครับถ้าขา อาร์ เอส มี logic เป็นศูนย์ข้อมูลที่ส่งออกมาทั้งแปดขานี้นะครับ ข้อมูลที่ส่งออกมาทั้งแปดขานี้จะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนะครับถ้าขา อาร์ เอส เป็นศูนย์นะครับข้อมูลที่จะส่งออกมา ทั้งแปดขานี้จะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนะครับ ทีนี้ถ้าขา อาร์ เอส เป็นหนึ่งนะครับขา อาร์ เอส มี logic เป็นหนึ่งนะครับเป็นไงครับข้อมูลที่ส่งออกมาทั้งแปดขานี้ก็คือจะเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองนะครับ ทีนี้แยกแยะออกแล้วนะครับ LCD เราจะแยกแยะออกแล้วนะครับว่านะครับถ้า อาร์ เอส เป็นศูนย์เอ่อทั้ง แปด ขาตรงนี้นะครับที่ส่งมาให้ LCD จะเป็นอะไรครับ จะเป็นคำสั่งนั่นเองนะครับ ถ้าขา อาร์ เอส เท่ากับหนึ่งนะครับ ข้อมูลทั้ง แปด ขานี้ที่ส่งมาให้ LCD ก็เป็นข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลแสดงผลนะครับ ข้อมูลแสดงผลนะครับ ถ้าขา อาร์ เอส เป็นหนึ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับ ทีนี้ขา E ครับมาดูขา E เอาไว้ทำอะไรครับขา E ขา E ก็คือนะครับย่อมาจากคำว่า enable นั่นเองนะครับ enable นั่นเองนะครับ ก่อนที่จะสั่งข้อมูลใดๆนะครับ ข้อมูลทั้งสองประเภทใด ๆ นี้นะครับ จะต้องให้ขา E เนี่ยเป็น หนึ่ง ก่อนเสมอนะครับ พอเลิกติดต่อกับ LCD ปุ๊บก็คือต้องให้ขา E เป็นศูนย์นะครับ ขา E ก็คือขา enable ของมันนั่นเองก็คืออนุญาตให้ LCD รับคำสั่งนั่นเองนะครับ ขา enable นะครับ ขา E ตัวนี้ก็คืออนุญาตให้อะไรครับ ให้ให้ LCD นะครับ รับรู้คำสั่งนั่นเองคำสั่งก็คือมีอยู่ สอง ประเภท ก็คือคำสั่ง ก็คือคำสั่งประเภทหนึ่ง แล้วก็เป็นคำสั่งแสดงผลอีกประเภทหนึ่งนะครับ ทุกครั้งที่ติดต่อกับ LCD จะต้องให้ขา E ตัวนี้เป็น หนึ่ง เสมอนะครับ เมื่อเลิกติดต่อกับ LCD แล้วจะต้องให้ขา E ตัวนี้เป็น ศูนย์ เสมอนะครับไอ้นี่คือกฎนะครับ ก็คือนะครับเวลาเราติดต่อกับ LCD ลำดับแรกเลยปุ๊บ เราต้องทำไมครับ เราต้องเซตขา E ตัวนี้ให้เป็น หนึ่ง นะครับ เซตขา E ตัวนี้เป็น หนึ่ง ทีนี้มาเลือกขา อาร์ เอส นะครับว่าจะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งหรือข้อมูลแสดงผล ก็คือมาเลือกที่ขา อาร์ เอส ถ้าส่ง logic ศูนย์ออกมาเป็นยังไงครับ ถ้าส่ง logic ศูนย์ออกมาข้อมูลทั้ง แปด ขานี้ก็คือเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนั่นเอง ถ้าส่ง logic หนึ่งออกมาปุ๊บเป็นไงครับ ข้อมูลทั้ง แปด ขานี้ก็จะเป็นข้อมูลอะไรครับ ข้อมูลที่แสดงผลนั่นเองนะครับ ทีนี้จะเขียนโปรแกรมได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูบทหน้านะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ ทั้ง แปด ขานี้นะครับ เป็นขาอะไรครับ ข้อมูลนั่นเองนะครับ ข้อมูลแยกเป็น สอง ประเภทนะครับ ข้อมูลประเภทคำสั่งกับข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับ ขา อาร์ เอส นะครับ เอาไว้เลือกนั่นเองนะครับ ว่าจะเลือกข้อมูลทั้ง แปด ขานี้นะครับ เป็นการบอกให้ LCD รู้นั่นเองว่านะครับ บอกให้ LCD รู้ว่าถ้าขา อาร์ เอส เราส่ง logic หนึ่งออกมานะครับ ก็จะเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับ ถ้าส่ง logic ศูนย์ออกมาก็คือจะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งนั่นเองนะครับ ทุกครั้งที่ติดต่อกับ LCD นะครับ ขา E จะต้องเป็น หนึ่ง เสมอนะครับ เมื่อเลิกติดต่อกับ LCD แล้วเราต้องส่ง logic ศูนย์มาให้ขา E ของ LCD เพื่อเป็นการบอก LCD ได้รู้ว่าเลิกติดต่อกับ LCD แล้วนะนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราจะติดต่อกับ LCD สรุปครับมีอยู่กี่ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือต้องให้ขา E เท่ากับหนึ่งนะครับ ประเด็นที่สองนะครับก็มาเลือกขา อาร์ เอส นะครับว่าจะส่ง logic ศูนย์หรือ logic หนึ่งให้ขา อาร์ เอส ถ้าส่ง logic ศูนย์ให้ขา อาร์ เอส เป็นไงครับ เอ่อแปด แปดขานี้ก็คือจะเป็นข้อมูลประเภทอะไรครับคำสั่งนั่นเอง ถ้าส่ง logic หนึ่งให้กับขา อาร์ เอส นะครับ ข้อมูลทั้ง แปด ขานี้ก็คือเป็นข้อมูลที่แสดงผลนั่นเองนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง ประเด็นนะครับ ก็คือ pull E นะครับ หนึ่ง ประเด็นนะครับ ก็คือส่ง logic หนึ่งให้ให้ขา E นะครับของ LCD นี่ประเด็นที่ หนึ่ง นะครับ ทีนี้ประเด็นที่ สอง ก็จะเลือกว่านะครับขา อาร์ เอส นะครับ ขา อาร์ เอส เนี่ยจะเป็น ศูนย์ หรือเป็น หนึ่ง นะครับ จะส่ง ศูนย์ หรือส่ง หนึ่ง ให้ขา อาร์ เอส ดี นะครับ ถ้าส่ง ศูนย์ ก็คือจะเป็นข้อมูลประเภทอะไรครับ ส่ง ศูนย์ เป็นข้อมูลประเภทอะไรครับคำสั่งนะครับ ถ้าส่ง หนึ่ง ก็คือเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองนะครับ ถ้าส่ง หนึ่ง ไปให้ขา อาร์ เอส เนี่ยก็คือข้อมูลทั้ง แปด ขานี้จะเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองนะครับ ทีนี้การติดต่อการเขียนโปรแกรมติดต่อกับ LCD ก็คือจะมีอยู่ สาม ขั้นตอนนะครับ ตะกี้ผมพูดสอง สอง ขั้นตอนขออภัยทีนะครับ พูดผิดนะครับ ก็คือนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือส่ง logic หนึ่งให้ขา E นะครับ นี่คือ step แรกนะครับ ส่ง logic หนึ่งให้ขา E นะครับ step ที่สองนะครับ เลือกว่าจะส่ง logic หนึ่งหรือ logic ศูนย์ให้กับขา อาร์ เอส นะครับ ถ้าเป็นข้อมูลประเภทคำสั่งก็ส่ง logic ศูนย์ให้ขา อาร์ เอส นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นถ้าส่ง logic ศูนย์หรือ logic หนึ่งให้ขา อาร์ เอส เรียบร้อยแล้วก็คือมาส่งข้อมูลจริงๆนะครับให้ LCD ทีนี้ LCD จะแยกแยะออกแล้วนะครับว่าทั้ง แปด ขานี้จะเป็นข้อมูลประเภทคำสั่ง หรือเป็นข้อมูลประเภทแสดงผลนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอสั่งข้อมูลเสร็จแล้วก็ delay ไว้สักพักหนึ่งนะครับ สักพักเนี่ยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูตอนเขียนโปรแกรมนะครับ delay ไว้สักพักหนึ่งหน่วงเวลาไว้สักพักหนึ่งสักพักหนึ่งในที่นี้หมายถึงแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูตอนเอ่อเขียนโปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บนะครับพอ delay ไว้สักพักหนึ่งหลังจากนั้นเราก็เลิกติดต่อกับ LCD โดยที่เอาเป็นไงครับ ก็ส่ง logic ศูนย์ออกมาที่ขา E นั่นเองนะครับ แล้วก็ delay ไว้พักหนึ่งเป็นการบอก LCD ให้รู้ว่าเราเลิกติดต่อกับมันแล้วนะนะครับฟังดูอาจจะสับสนเล็กน้อยนะครับ อาจจะสับสนเล็กน้อย เดี๋ยวนะครับ ถ้าใครไม่สับสนก็ดีนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนเขียนโปรแกรมจะเห็นชัดเจนเลยนะครับ step ของการติดต่อ LCD นะครับ ว่าติดต่อแบบจะให้ข้อมูลตรงนี้เป็นชุดคำสั่ง หรือว่าให้ข้อมูลตรงนี้เป็นชุดแสดงผลนะครับ ก็เดี๋ยวจะเขียนโปรแกรมให้ดูนะครับ สร้างฟังก์ชันขึ้นมา สอง ฟังก์ชันนะครับ ก็คือฟังก์ชันประเภทคำสั่งนะครับ ในฟังก์ชันประเภทคำสั่งก็ทำไมครับ เราก็ส่ง logic ศูนย์ให้ขา อาร์ เอส นั่นเองนะครับ ในฟังก์ชันประเภทแสดงผลทำไมครับ เราก็ส่ง logic หนึ่งให้ขา อาร์ เอส เท่านั้นเองนะครับ แตกต่างกันอยู่สองเอ่อแตกต่างกันอยู่ประเด็นเดียวนะครับ ข้อมูลประเภทคำสั่ง เราก็ส่ง logic ศูนย์ให้กับขา อาร์ เอส ถ้าฟังก์ชันเป็นข้อมูลที่แสดงผลแล้วก็ส่ง logic หนึ่งให้ขา อาร์ เอส เท่านั้นเองนะครับ แตกต่างกันประเด็นเดียวนะครับ ฟังก์ชัน สอง ฟังก์ชันนี้นะครับ เขียนเหมือนกันแต่แตกต่างกันตรงที่ส่ง logic อะไรครับ ส่ง logic ขา อาร์ เอส นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะสั่งได้อย่างไรนะครับ จะเขียนชุดคำสั่งเหล่านั้นได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับบทนี้ก็นะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อธิบายคร่าวๆนะครับ ขา E ขา อาร์ เอส แล้วก็ขาข้อมูลทั้ง แปด ขาท่านคงเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือขา E ก็คือขา enable นั่นเองนะครับ ขา enable นั่นเอง ถ้าส่ง logic หนึ่งก็คือเป็นการ enable LCD นั่นเองนะครับ ว่าเราติดต่อกับ LCD อยู่นะ บอกให้มันรับรู้ว่าเรากำลังติดต่อกับมันอยู่นะ ก็ส่ง logic หนึ่งออกมานะครับ ทีนี้มาที่ขา อาร์ เอส นะครับว่าจะติดต่อเป็นอะไรครับ ข้อมูลประเภทคำสั่งหรือข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองนะครับ ถ้าส่ง logic ศูนย์ออกมาปุ๊บก็เป็นตัวบอก LCD ให้รู้ว่านะครับ นี่เราจะติดต่อกับมันเพื่อใช้คำสั่งนะนะครับ ทั้ง แปด ขานี้นั่นเองนะครับ ถ้า logic หนึ่งส่งออกมาที่ขา S ก็เป็นการบอก LCD ว่าเราจะต้องการแสดงผลนะนะครับ เป็นการอะไรครับทั้ง แปด ขานี้ก็คือจะเป็นข้อมูลที่เราแสดงผลนั่นเองเป็นตัว B ตัว A ตัว C อะไรก็ว่าไปนะครับ ก็เท่านั้นเองนะครับ ประเด็นมันอยู่เท่านั้นเองนะครับ บทนี้นะครับ ครับบทนี้ก็นะครับเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เรารู้ขา E ขา อาร์ เอส แล้วก็ขาข้อมูลทั้ง แปด ขาแล้วนะครับ ว่าขาข้อมูลทั้ง แปด ขาเนี่ยแยกเป็น สอง ประเภทก็คือข้อมูลประเภทคำสั่งกับข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองเอ่อนะครับถ้า อาร์ เอส ส่งส่ง logic ศูนย์มาให้ อาร์ เอส ก็เป็นอะไรครับข้อมูลประเภทคำสั่งนั่นเองทั้ง แปด ขาก็เป็นข้อมูลประเภทคำสั่ง ถ้าส่ง logic หนึ่งออกมาให้ขา อาร์ เอส ข้อมูลทั้ง แปด ขานี้ก็เป็นอะไรครับ ข้อมูลประเภทแสดงผลนั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆซื่อๆนะครับ ก็มีอยู่เท่านี้เองนะครับคอนเซปต์ของ LCD ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราบทหน้าเรามาเขียนโปรแกรมกันนะครับ ครับ บทนี้เราก็นะครับรู้นะครับขา E ขา อาร์ เอส แล้วก็ขาข้อมูลทั้ง แปด ขานี้แล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวบทหน้านะครับ เรามาเขียนโปรแกรมกันจริงๆ ขอให้รู้ก่อนนะครับ ข้อมูลทั้ง แปด ขานี้นะครับ ต่ออยู่กับพอร์ตศูนย์นั่นเองก็คือขาพอร์ตที่ศูนย์ขาที่ศูนย์จนถึงพอร์ตที่ศูนย์ขาที่ เจ็ด นั่นเองนะครับนะครับ ก็คือทั้ง แปด ขานี้นะครับเอ่อในตัว LCD จริงๆ แล้วมันก็จะมีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ พอขา E ส่งมาปุ๊บเป็นการบอกไมโครคอนโทรลเลอร์ในใน LCD นะครับว่านะครับว่าเออเราติดกำลังจะติดต่อกับมันแล้วนะ เราติดต่อกับมันอยู่นะนะครับ แล้วก็ส่ง logic ศูนย์หรือ หนึ่ง มาให้ขา อาร์ เอส เนี่ยเป็นตัวบอกไมโครคอนโทรลเลอร์ใน LCD ว่านะครับชุดข้อมูลทั้ง แปด ขานี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลชุดคำสั่ง หรือว่าจะเป็นข้อมูลชุดแสดงผลนั่นเองนะครับ จริงๆแล้ว LCD มีไมโครคอนโทรลเลอร์อยู่ข้างในอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ มีอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ LCD เนี่ยจะมีไมโครคอนโทรลเลอร์อีกตัวหนึ่งอยู่ใน LCD นั่นเองนะครับ ก็เรารู้แล้วนะครับขา E ขา อาร์ เอส แล้วก็ข้อมูลทั้ง แปด ขานะครับ ก็รู้ไว้แค่นี้เท่านั้นเองนะครับ ก็คือ สาม สาม อะไรครับ สาม สาม ชนิดนะครับ ข้อมูลก็คือขา E ขา อาร์ เอส แล้วก็ขาข้อมูลทั้ง แปด ขานะครับ ครับเดี๋ยวบทหน้าเรามาเขียนโปรแกรมกันจริงๆนะครับ ครับบทนี้ก็จบจริงๆแล้วนะครับ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ